ครับขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์อาจารย์แหล่จอมขมังเวทนะครับผม
จอมังเวทโอ้จอมังเวทเลย
งวด งวดเมื่อกี้อาจารย์แหล่ให้มาหางเดียวนะครับ FC เต็มเต็มนะครับ
บ่หลายตัว
ครับวันนี้อาจารย์แหล่จะต่องวดให้ทาง FC แล้วนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
อ้าวสวัสดีครับอาจารย์แหล่สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ สัวัสดีครับสวัสดีครับ
บมาร่วมยินดีกับอาจารย์แหล่เพิ่นเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆเนาะครับเนาะ
ครับผม
ปล่อยให้ตัว572เลยนะครับเนาะครับเข้าล่างเต็มๆเลยครับผมมาร่วมยินดีกับอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ปล่อยตัวเดียวโคโล
ครับผม
ได้หลายบ่ค่ะ
ได้หลายบ่ผมซื้อบ่ได้เด้
โอ
โอ
ผมมีแต่
้
้
ว่าบอกได้อย่างเดียวตื่นเช้ามาก็คือจังว่านั่นล่ะ
โอ้ อาจารย์เพิ่น
แม่บ้านก็มาขีดมาเขียนเขาก็ไปซื้อของเขาเขาก็ได้อยู่40,000จังซี้นะ
โอ้แม่บ้านได้โอ้
แม่นครับ
ค่ะ
อาจารย์นี่บ่มักเสี่ยงโชคแต่ว่ามักแบ่งปัน
มักอยู่เด้
โอ้มักอยู่
มักอยู่แต่
แต่ซื้อบ่ได้
ครับ
ซื้อบ่ได้
เราแต่ซื้อบ่ได้โอ้ครับ
แม่นถ้าซื้อก็คือบ่ต้องบอก
ครับผมโอ้ถ้า
ถ้าบอกก็คือบ่ต้องซื้อจังซี้นะ
โอ้เด็ดขาดดีไว้ครับอาจารย์เนี่ยนี่ครับเป็นสูตร
โอ้ เป็นสูตรเพิ่น
แม่น
ของเพิ่น
แม่นครับ
ครับผม
ไอ้ที่ <coughs> คือนำอยู่ได้เลขตัวนี้
โอ
ตัวใด้ค่ะ
ไอ้งวดอัน57 5 752
752ครับ
แม่นครับซื้อลอตเตอรี่มาอยู่มันจักมันใจตัวใดที่มันใจ52
โอ
อืม
้
57นี่ก็มัก
ครับผม
เขียนให้เขานั่นเขียนให้แม่บ้านนั่นถึง57ถึง52บ่ต้องไปซื้อหลายตัวเด้อซื้อแยกแค่นี้แหละก็เลยบอกเขา
ครับผม
อื
สินะ
โอ
ม
เพราะว่าเลข้มันมีอยู่แค่นี้
ครับครับ
บอก FC ก็บอกอยู่แค่นี้กันบอก FC ทั้งช่อง
ครับ อืม
เขาเจ้า add ไลน์มาเขาเจ้าโทรมาก็บอกแค่นี้ละ
ครับ
เขาเจ้าบ่ายตั้งแต่มามื้อนั้นจับมาแต่แล่นรถ มาฮอดนี่ประมาณ7 โมงตั้งแต่7 โมงจนฮอดบ่ายโมงครึ่งยังโทรอยู่
โอ้ FC โทรหา
แม่นครับ
ครับ
โอ้แสดงจะถูกหลายเนาะ FC เนาะ
FC ที่โทรมาน่ะถูกหลายครับ
ครับผม
ครับ
เขาเจ้าโทรมาถามว่าย้ำคำว่า เปลี่ยนบ่เลขบ่เปลี่ยนครับ อยู่นี่แหละซื้อ
ตัวเก้าโคโลเลยเรียกอาจารย์แหล่โอ้แน่นอนเด็ดขาดดีครับ
ตัวเก่าอยู่นี่แหละ บ่เปลี่ยนดอกเลขมันอยู่นี่แหละคันเปลี่ยนไปมันสิบ่ถูกก็สิว่าแต่ว่าเลขมันออกอยู่ในนี่ล่ะก็เลยว่าจังซี่นะกลับหัวกลับหางกันเอาเองซั่น
ครับ ครับผม อื ม ครับ
หางเดียว
แม่นครับ
ขับรถส่งของก็ยังบ่ว่าง FC โทรตลอด
แม่นครับ
เออโอ
อืมโอ้อันส่งของพร้อมเนาะค่ะ
้ครับ
แม่นครับแม่น
ครับผม
อัน
มื้อใดว่างมื้อใดว่างก็ไปนำทีมงานจังซี่ล่ะครับ
ครับผมโอ
อืม
มื้อใดบ่ว่างก็ไปแล่นผลหมากรากไม้แล่นพริกลงไปราชบุรีจังซี่ล่ะ
้ ครับ โอ
เป็นรถ้คิวบ่ค่ะรถคอกบ่ค่ะ
แม่นครับรถคิว
ครับผม
เอา
รถ
โอ้
รับจ้างรับจ้างมาครับเนี่ย
รับจ้างได้
คันนั้นออก97เด้
ว่า
โอ
โอ้
้
คันนั้นคันที่แจกของไปรอบก่อนน่ะ
อืม
คันอีซูซุบ่
แจกของไปบริจาค
คันอีซูซุบ่ครับ
แม่นครับงวดนี้มาออก้อีกแล้ว
โอ ครับผม
โอ้อาจารย์แหล่รับจ้างด้วยเนาะ
อืม
ครับ
ครับผม
อาจารย์ถ้าเกิดว่ามีคนอยากเหมารถเหมาล่านี่ใส่เบอร์โทรให้แหน่ค่ะ
เออครับผม
ได้บ่
อืม
065
ครับผม
685 4365
ครับ
0656854365 ครับ
ครับผู้ใด
รับจ้างทั่วประเทศไทยเลยบ่ค่ะ
ครับโทรได้เลย
แล่นทั่วประเทศไทยเนาะครับเนาะผู้ใด
ครับแม่นมี
โอ้
ว่า
สายงาน
โทรได้
ครับ
ทีมงานอะไรครับผม
มี
ชอบประสบโชคครับ
ชอประสบ้โชค
โอ ชอบประสบ
ครับผม
แม่น
โชคค่ะอัน
ครับก็ติดต่ออาจารย์แหล่ได้เลย
แม่นครับ
ครับคือบ่ผิดหวังครับแหล่
ผลไม้ทั่วไป
ครับก็ดีใจนำอยู่เด้อครับ FC ทุกท่านผู้ใดมีโชคมีชัยมีเฮก็ดีใจนำครับผู้ใดบ่ถูกก็ต่อสู้ว่าเจ้าพี่น้องวันนี้ยังมีอยู่
ครับ ครับผม
<laughs> เอาไหม
เอาใหม่ครับพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดบ่พลาดงวดเมื่อกี้โอ้ยซื้อบ่ทันหรือว่าหาลอตเตอรี่บ่ได้งวดนี้เอาใหม่พี่น้องได้แต่ต้นงวดเลย
ครับผม โอ้ยได้แนวทางมาแล้ว
ได้แล้วครับปู่มาครับบ่
<laughs> ฝันบ่ค่ะหรือจั่งใด
เลขฝันบ่เลขมันยกบ่แม่นยกไปเด้
โอ
หืมย้กแบบใด
เลขบ่แม่นยกไปแต่ว่าเลขยกกลับหัวไหม
ครับผม เอายกกลับหัว
ผู้ใดยกค่ะนี่
แม่น ผู้ใดยกติเป็นผู้เฒ่ามายกกลับหัว
ฝันบ่ค่ะ
แม่นครับ
โอ
โอ้เพิ่นต่อ้งวดแล้ว
เห็นป้ายที่เขาขายกาแฟไว้
ค่ะค่ะ
ป้ายดำๆใน
อืม
อืม
กระดานน้ำดำไหม
ครับ
อ่าอ่าอ่า
กระดานน้ำดำไหมแต่ว่าเรายกกลับหัวเด้
ครับ
เออ
กลับหัวแต่ว่าในตัวเลขเนี่ยมันเป็น682
อืม 682
แม่นครับ
กลับหัวสิเป็นตัวใดเนาะพี่น้องบาดนี้
บ่แต่ว่าเราเขียนนั่นผมอ่านเนี่ยผม682
กลับแล้ว
ครับผม
แม่นอ่านมาแล้วแต่ว่า
โอ้อ่านมาแล้วโอ้ครับ
แม่น แต่ว่าเรากลับไปยังไงเขาก็อ่านไปสั่นล่ะ
ครับ
มันให้ได้บรรลุนี่
โอ้คือที่อาจารย์เห็นนี่คือกลับหัวให้แล้ว
แม่น
682 ครับพี่น้อง
82 แม่นครับ
682
ผู้ใดมักกลับไปลุ้นน้ำพี่น้อง
ครับผู้
หา
ค่ะ
ใด
จับฉลากกินแบ่งรัฐบาล
เป็น FC ของอาจารย์แหล่เฝ้าไปจัดรัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อืม
FC ก็ท่านใดชื่นชอบเอฟฉลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไปหาจับไว้มันต่องวดพอดีพี่น้อง ฝันมื้อใดฝันเมื่อคืนนี่
โอ้ฝันอยู่บ้านนี่บ่ครับ
โอ้
แม่นครับ
ไปแล่นรถมาพอดีแม่น
อืม
แม่บ้านจมหาปู่
บ่ค่ะ
โอ
จม้ว่าจั่งใดค่ะ
ปู่อยู่บ่คือบ่เห็นปู่มาสินะ
โอ
เมื่อคืนนี่บัดเห็นผู้เฒ่ามา
้
ครับเพื่อนนี่เห็นผู้เฒ่ามา
แม่นครับ
จมว่าปู่อยู่นำบ่น้อบ่เห็นโดนแล้วว่าซั่นบ่
แม่นครับ
เพิ่นเลยเข้าฝันซ้ำเมื่อคืน
มายกไป ขายกาแฟแล้ววะ กาแฟขายจังได๋เขาเจ้าผู้เฒ่าเราคือจังเราขายกาแฟนี่นะจะว่าขายกาแฟรสสุก
อื
ขายกาแฟรสสุกสมัยโบราณแต่กี้มันเป็นสองล้อเนาะ
ม ครับผม
เขาเจ้าบ่ได้มีร้านมีหยังนะเขาเจ้าสุกเข็นมีกาแฟมีหม้อมีติ๊กหยังธรรมดานั่นล่ะ
โอ้คน
ครับ
วันนี้
สมัยโบราณ
แม่น วันนี้ก็เลยไปจอดซื้อกาแฟ ในความฝันน่ะว่าจอดซื้อกาแฟ แล้วบัดนี้เราถามเราว่ายายกาแฟน่ะขายเท่าใดเราคือคนใบ้เห็นไหม แล้วเพราะว่าเราบ่ปากเด้เราโยนจะไปกัน
อืม
เราโยนจะไปกัน
ครับ โอ้
682 กาแฟโอ้ยกาแฟกาแฟเนี่ยว่าซั่นดอก
หก 682
682
แม่
628 บาทโอ้
โอ
แม่น
แม่น้บ่ล่ะ
กาแฟกาแฟ
82
โอ้ก็
อืม
682 บาท
แม่นแพงก็สิแพงเนี่ยยายสำหรับ
คิดว่าแม่นคักแล้วบ่อาจารย์งวดนี้
อืม
แม่นครับ
อืม
แม่นผมฝันบ่คือบ้านคือเมืองเขาฝัน
ครับผม
ฝันเป็นโตเลยเนาะ
แปลกๆบ่ได้ไปแดนแม่นครับ
คือว่างวดหนึ่งนี่ฝันเทื่อเดียวนี่แล้วเลย
รอบนี้
ฝันทีเดียวเลยครับ
ครับโอ้เด็ดขาดอีหลีครับ
เข้าดูบ่ค่ะ
เขาดูบ่โอ้แต่ต้นปีมาเด้
โอ
ตั้งแต่ต้นปี
้
แม่นครับ แต่ว่าผมบ่ออกช่องบ่ออก
บ่ทันพลาด
ครับผม
มีโอปอลบังคับผมว่าเมื่อกี้
โอ
ว้า <laughs> ได้ 57
้ครับ ก็เลยได้เข้าเต็มๆเลย
ก็เลยพี่ น้องฟังไปก็เลยได้นำ
ครับผม ครับผม
อืม
อ่า
อ่า
ส่วนหลายบ่ค่อยอยากนั่นครับบ่
มันก็ได้บุญนี่แหละครับอาจารย์แบ่งปันแนวทางให้ทาง FC ทั่วประเทศหมดแหละครับเพิ่นก็ได้กินได้นั่น
ครับ ถ้าแม่นเฮาบอกก็คือเฮาบ่ต้องซื้อ
ครับผม
ถ้าแม่นเฮาซื้อเฮาก็คือบ่ต้องบอก
อืม
ครับโอ
ค่ะ
จังซี่
้ครับ
แสดงว่างวดนี้ก็คือบ่ได้ซื้ออีกแล้วติ
งวดนี้บ่ได้ซื้ออีกเพราะว่าบอกไปแล้วอดบ่ไหวครับเพราะว่า
แม่น
FC เรียกร้องหลายเด้
แม่น
เอาอาจารย์ครับที่ว่าอาจารย์งวดก่อนได้ออมกออาจารย์ไปหรือยังครับผม
ไปแล้วครับ
ไปแก้มาแล้ววะ
ไปแก้หรือยังไปเมื่อมางวดเมื่อกี้นี่
ครับ
ลูกเขยไปนำ
โอ
อ่า
ได้สามตัว
้
ได้ทั้งสามตัวกา97เลย
ไปเอาหม่องใด
โอ
โอ
ค่ะ
้
้
อยู่ต้นตะเคียนนะครับ
ต้นตะเคียนโอ
ต้นตะเคียน
แม่น
้
โหรอบนี้แล้วจะให้อาจารย์พาไปแล้ว
เราลงรถไป
ครับ
เราได้คิดอยู่ในใจว่า หา97เด้อจังซี่นะ
อื
ลูกเคยอะครับ
ม
แม่น
อืม
โอ้เพิ่นบ่ไปนำอีกบ่ค่ะงวดนี้
โอ้สามตัวเลยนะ
บัดนี้ไปเมื่อกี้ก็สิมาย้ำ57หนักๆน่ะ ไปไหว้ปู่ไหว้ปู่แล้ว พระยายจำอยู่หั่นน่ะเราว่าปู่ถาม้ว่าพ่อเจ้าขี่รถหยังมา
โอ อืม
ทะเบียนเท่าใด
พ่อใหญ่จำที่ประจำอยู่
ทะเบียนรถคันนั้นก็750
โอ้
750
ก็เฮกันทั้งพูดแล้วก็จะเจ้าของถึงเลขนี่ไหม
ครับผม
ว้า
ขึ้นรถตู้ได้ก็เฮกันตึ้มรถเลยว่า
เฮ็ดตั้งแต่เลขบ่ทันออกพุ่น
ฮอดเล่เฮเนี่ยไปหาปู่
โอ
อืม้
ยสาธุค่ะ
ไปหาแล้วมาน่ะ
ครับผม
เพราะว่าพญาจำมัน โอ้คนขี้ลุกหยาบๆไปเลยตอนแรกแม่บ้านจะเป็นยกอิฐเนาะ
ครับผม ครับ
อืม
เราว่าปู่บอกว่าเอาพระออกก่อนเราว่า
อืม
ทั้งที่ว่าบ่ฮู้เลยว่าในกระเป๋าเรามีหยัง
อืม
พอจำบอกบ่ครับ
แม่นพอจะมาบอกเอาพระออกก่อนจังสิยกอิฐขึ้นเราว่าจังซี่นะ
โอ้
อ
แม่นอยู่ครับพือจำนี่เพิ่นก็เบิ่งลางเทื่อเพิ่นก็คือเพิ่นสามารถนั่นได้เนาะครับเนาะ
ม
แม่นครับเพิ่นอยู่นำกัน
ซื้อได้เนาะ
ซื้อได้ครับผม
เพิ่นอยู่นำกัน
อื
เพิ่นอยู่นำกันกับปู่
ม
อืม
เอาก็เปิดกระเป๋าหน่อยเปิดกระเป๋าใหญ่ว่าเห็นไปพ่อหลวงปู่อยู่ในกระเป๋าหน่อยๆกระเป๋ากระตังนะ
โอ
คอร้ออย่างพักกันเทศตึมเลย วันนี้ก็ออกมาแล้วก็ว่า
อืม
ผู้ถามห้องมาถามว่าพวกเจ้าขี่ทะเบียนรถยังมาแล้วว่ะ
โอ้
ไปพ่อหูว่าขนาดก็เฮ้ตึมใจอยู่คนแล้วว่าเจ้าของถือเลขคักว่าเจ้าของถือเลขบ่ได้เฮ้
อืม
เขาซื้อแล้วแม่บ้านน่ะซื้อไปแล้ว57 75แล้วไปแล้วนะ
ครับผม
กับก็ 50 57 75กับ50พอกูเว้าขนาดก็เฮ้ตึมเลยเพราะว่าเจ้าของถือรางวัลในแต่มื้อนั้นบ่ได้เลยว่า
อืม
โอ
ความดีใจนะ
้ ครับผม
งวดนี้ย้ำอีกแน่ค่ะสิต่องวด
ฝากพี่น้อง ป้องไป สุขุสุคนตองวัดให้ก็คือ682ครับพี่น้อง
โอ้ โคโลเลยครับ
682
82 นะ
ให้แบบ
บาดนี้
ครับผม
ด่วนได้ค่ะมื้อนี้
ครับ
ต่องวด
ครับ
682ค่ะ
ครับ
ครับผม ขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้อที่แบ่ง
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ปันแนวทางให้ FC ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
2ค่ะให้แบบบ่กักแล้วก็บ่ซื้อพร้อม ซื้ออย่าบอกบอกอย่าซื้อเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบอกพ่อแม่พี่น้องทางบ้านแล้วเพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นให้โชคทางพ่อแม่พี่น้องเอา ค่ะคือ 682ค่ะทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นชอบก็จั่งค่อยตามบ่มักก็ผ่านนะคะ
682
บ่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ คลิปนี้ก็เหมาะสำหรับ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ในคลิปนี้กราบขอบพระคุณ FC หลายๆที่เขามาติดตามเนาะค่ะ จั่งใดก็
ครับผมก็แคปหน้าจอไว้นะครับ FC 682นะฮะอาจารย์แหล่ต่องวดนะครับผมหางเดียวนะฮะครับผมขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ